สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับเกม Alchemy Star นะครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิว Nikinis เป็นหนึ่งในตัวละครประเภท Convertor ที่มีความสามารถโดดเด่นมากๆในบรรดาธาตุพืชด้วยกันนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากความสามารถในการเปลี่ยนสีกระเบื้องแล้วก็ยังมีความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างอีกด้วย แต่นอกเหนือจากนี้จะมีความสามารถอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna let you.
สำหรับ Nikinis นั้นเป็นตัวละครประเภท Convertor ประจำธาตุพืชครับ และด้วยความที่เป็นตัวละครประเภท Convertor นี้แหละครับ ก็เลยทำให้ความสามารถในการสร้างความเสียหายนั้นอาจจะอยู่ในระดับกลางๆ แต่ Nikinis นั้นก็มีความสามารถอีกหลายๆ อย่างที่น่าสนใจครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ Active Skill หรือว่าสกิลกดใช้งานกันก่อนเลยนะครับ โดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งานแล้วครับ จะทำการเปลี่ยนกระเบื้องสีแดงหรือว่ากระเบื้องสีเหลืองที่อยู่บริเวณโดยรอบจำนวน 4 ช่องเนี่ยให้กลายเป็นกระเบื้องสีเขียวครับ อีกทั้งนะครับก็จะยังมีโอกาสทำให้กระเบื้องที่เปลี่ยนเหล่านั้นนะครับกลายเป็นกระเบื้องแบบ Enchant ได้สูงสุดเป็นจำนวน 2 ช่องด้วยกัน นอกจากนี้นะครับหากเราทำการกดใช้งานสกิลนี้หลังจากที่สกิลเนี่ยพร้อมใช้งานตั้งแต่ turn ก่อนหน้านะครับก็จะทำให้ Nikinis นั้นสามารถที่จะเปลี่ยนกระเบื้องได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน 1 ช่องด้วยกันครับ ในส่วนของ Chain Combo นะครับหากเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ 5 ช่องไปจนถึง 13 ช่องนะครับก็จะทำการสร้างความเสียหายตั้งแต่ 135% damage ไปจนถึง 145% damage ตามลำดับ ซึ่งในส่วนของระยะการโจมตีของ Chain Combo นั้นก็สามารถดูได้จากคลิปวิดีโอที่ผมขึ้นอยู่ในขณะนี้ได้เลยครับ มาต่อกันที่ระบบ Breakthrough หรือว่าการปลดล็อกดาวน์กันบ้างนะครับ โดยขั้นที่ 1 จะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน 300 หน่วย ขั้นที่ 2 จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน 40 หน่วย ขั้นที่ 3 นะครับ หากเราทำการกดใช้ Active Skill หลังจากที่ Active Skill นั้นพร้อมใช้งานตั้งแต่ turn ก่อนหน้า จะทำให้ Nikinis นั้นสามารถที่จะเปลี่ยนสีกระเบื้องเป็นสีเขียวได้เพิ่มอีกจำนวน 1 ช่อง ขั้นที่ 4 นะครับ จะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน 300 บวกกับอีก 5% ของ Basic Max HP ขั้นที่ 5 จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน 40 บวกกับอีก 5% ของ Basic Def และขั้นสุดท้ายขั้นที่ 6 นะครับ จะทำให้ Nikinis สามารถเปลี่ยนสีกระเบื้องเป็นสีเขียวได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน 1 ช่องด้วยกันครับ และสำหรับในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของ Equipment ที่จะทำการปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension Nikinis นะครับ ซึ่งในส่วนของรายละเอียด Equipment Skill นั้นก็คือในทุกครั้งที่เริ่มการต่อสู้ หรือว่าในทุกครั้งที่กดใช้ Active Skill นะครับจะได้รับ Mirror Mark ครับซึ่งจะทำให้ Nikinis นั้นได้รับพลังป้องกันเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน 100%กันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเครื่องหมายนี้เนี่ยก็จะหายไปเมื่อ Nikinis เนี่ยสูญเสีย HP หรือว่าถูกโจมตีนั่นเองครับ มาดูภาพรวมกันนะครับสำหรับข้อดีของ Nikinis นั้น เรื่องแรกเลยก็คือความสามารถในการเปลี่ยนสีกระเบื้องที่ค่อนข้างเยอะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนได้เยอะสุดเนี่ยครั้งละ 6 ช่องกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนได้ตั้งแต่ตอนเริ่มเกมนะครับและ cooldown ในการใช้งานครั้งถัดไปเนี่ยก็นิดเดียวเท่านั้นครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีความสามารถในการเพิ่มเกราะ และที่ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ก็คือระยะในการสร้างความเสียหายด้วย chain combo ที่ค่อนข้างกว้างด้วยครับ มาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับ ก็คงจะเป็นในเรื่องของจำนวนกระเบื้องที่ใช้ในการ chain ที่เริ่มต้นเยอะไปหน่อยนะครับ เริ่มต้นที่ 5 ช่อง แล้วก็จบที่ 13 ช่อง นอกจากนี้นะครับด้วยความที่ระยะการสร้างความเสียหายนั้นเป็นแบบ 3 แถวสุดกระดานในแนวนอน ก็อาจจะไม่ได้ดีเท่า 3 คอลัมน์แนวตั้ง เพราะว่าบอสส่วนใหญ่เนี่ยจะยืนด้านบนสุดหรือไม่ก็ตรงกลางนะครับ ซึ่งหากต้องการที่จะโจมตีด้วย chain combo ให้โดนแบบเต็มๆเนี่ยก็อาจจะต้องเสียเวลาเดินอ้อมสักหน่อยนะครับ และแน่นอนว่าการเดินอ้อมนั้นก็จะต้องใช้กระเบื้องเยอะขึ้นด้วยนั่นเองครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ